สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า เตรียมเฮ็ดอาหารแลงถ่าย่าจ้าย่าไปขายของ มื้อนี้เสนอแลงนี้เสนอเมนู แกงผักหวานใส่กระดูกหมู ผักหวานก็มาแต่บ้าน เกิดไม่แค่พุ่นละมาจากคำม่วงอ้ายเอามาฝาก ลุงป้าฝากอ้ายมาฝากเนาะก็เลยหัวจะได้แกงทยอยแกงย่าแกงไปแล้วยกหนึ่งแบ่งให้เพิ่นแกงบัดนี้ยกสองยกสุดท้ายนี่สิแกงเบิดเลยรอกินแซ่บๆนำกันจ้าตำพริกเลยพริกจากสวนเฮานี่ล่ะ มันบ่มีพริกแดงตำแล้วก็เอาลงหม้อน้ำอุจุหน่อยๆซะก่อนคั่วหมูก่อนเนาะจ้าเนาะสิคั่วหมูใส่ตะไคร้แล้วก็ปรุงเครื่องเลยตะไคร้ลงได้จ้าตามด้วยหมูจ้ารอคั่วให้หมูมันได้ที่ก่อนเดี๋ยวจังเอาผักหวานเติมน้ำก่อนแล้วจังเอาผักหวานลงคั่วได้ที่แล้วก็เติมน้ำจ้าน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวสิเอาผักหวานเฮาลงเลยบัดนี้ นี่ละจ้าผักหวานเฮาลุงป้าเก็บมาฝาก ผักหวานปลูกเองสดๆจากสวนเฮานี่ล่ะคนเลยเอาลงหม้อแล้วก็คนหอมหอมเฮ็ดอาหารก็บ่ได้มีสูตรตายตัวเนาะจ้าเนาะแต่ว่าเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าบ้านนี้เฮ็ดจั่งใดแหน่ <laughs> กินจั่งใดเฮ็ดจั่งใดนี่ล่ะจ้าโอ้ยเดี๋ยวสิตบท้ายด้วยผักอีตูใส่ผักอีตูลงไปโอ้ยยุบเบิดผักหวาน เสร็จแล้วตามด้วยอีตูพร้อมเสิร์ฟจ้าเสร็จแล้วฮ้อนๆฮ้อนๆ
เร็วเร็วเร็วลูก
<laughs> ทางนี้ก็เฮ็ดการบ้าน
เร็ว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 
เฮ็ดตะเวนสิพากันกินตะเวนกินก้อนยาจงไว้ให้ยาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยามาจังเดี๋ยวไม่แค่สิทายท่านผู้ชมเบิ่งอีก ว่ายาไปขายของได้ขายดีบ่เห็นลูกสิกินก้อน กินตะเวนจังย่อยไว้มันจังบ่อ้วน <laughs> อ้วนคือเก่าหรอวะกินหลายคือเก่าแต่ว่าก็บ่อยากกินคำเนาะยามาคำเอ้ากีวีก็เฮ็ดการบ้าน โอ้ยใส่ฮอดใส่ทันลูกใกล้สิแล้วยังลูกโอ้ยภาษาอังกฤษคือเหลือหลายแท้เร่งมือลูกเร่งมือเอาพ่อมากินน้ำกันเฮา
อืม
สวัสดียามแลงจ้ากินข้าวตะเวน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
<laughs> หนังควายสุด
บ่เฮ็ดหยังมื้อนี้มีแต่เฮ็ดกินอย่างเดียวครับพี่น้อง
<laughs> พี่จะกิน อัน
พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับกินตะเว็นเนาะพี่น้องเนาะ
FC ที่น่ารักทุกท่านจ้า
เออ FC ท่านผู้ชมทุกๆท่านล่ะครับ
ท่านผู้ชมทุกท่าน
ลูกชายก็เฮ็ดการบ้าน เฮ็ดเล่นทั้งเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่นี่ล่ะทั้งยังบ่แล้วเป็นจักเทื่อ
เฮ็ดเล่นบ่แล้วตั้งเวลาอันให้แล้วก็บ่แล้วง่าย
แกงผักหวานผักหวานก็พู้นล่ะลุงป้าทางคำม่วงเพิ่นเอามาต้อนครับ
มื้อนี้
ใส่กระดูกหมู
มื้อนี้จ่ายแต่ค่ากระดูกหมู นอกนั้นฟรีเบิด
ป่านนั้นเพิ่นว่าสิไปซื้อฮอดบักพริกโอ้ยบักพริกเต็มสวนอยู่พี่น้องเอ้ย
มันบ่มีบักพริกแดงก็เลยว่าสิไปซื้อพริกแดงมาผสม ย่ามันบ่สวย
บ่สวยก็สร้าง อ้อของบ้านๆเรา
เห็นกีวีอยู่ลูกกีวีนั่งอยู่หันก็เห็น
ไหน
พ่อกีวีถ้ากินพร้อมยา เพิ่นกินหนังควายไปบางนึงหันเชิญผักหวานใส่กระดูกหมูกินไหม
ก็ได้หมูด้วย
หมูอยู่ข้างในอ้ำ เคี้ยวเลย แล้วก็เขียนตรงนี้ เอาอีกใช่ไหมลูก
ฮะ
โอ้ยเก่งเก่ง
แม่กินผักใหญ่จัง
เอา เก่งเนาะ
กินไปทั้งตอนเลย ย่ามาแล้ว
ย่ามาแล้ว วันนี้มาแต่วันอยู่ เรื่องไหนล่ะกีวีอ้าวหนากีวีไหม แซ่บปะลูกกินตับ ย่าเอาตับมาฝากโอ้ยตาย ตายตายตายแซ่บหลาย กินปานคนบ่เคยพอเลยเถอะพี่เอ้ย
อร่อยก็กินเยอะๆ
อาหารย่า คือเป็นครึมๆมืดๆค่ำๆจั่งใด
เพิ่ม
แต่มันบ่ตก
ครึ้มแต่ว่าบ่ตก
พายุเขาว่าพายุ พายุก็จะเอาล่มเอาเล่มมาสิตกก็ตก
มันชอบตกตอนค่ำตอนดึก
มากินใครพอท่านกินมาเด้อเส้นแซ่บ
เฮ้ย มันดู
ไปพอ
เสร็จแล้วเก็บลูก
บนหน้าผา
ตัดภาพสทมาหาเสียงได้ตัดภาพ
พ่อใหญ่
ใส่เบอร์ใดสท
พ่อใหญ่อัน คูนมัน เอิ้นอ้ายเพิ่นว่า
บ่ทายคักดอกเดี๋ยว
ห้องว่าเพิ่นเขาอ้าวรุ่น
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ไปเอิ้นพ่อ
พ่อใหญ่เลี้ยง อันที่จริง
เสร็จแล้วบ่กีวี
เจ็ดแล้ว
เอิ้นพระเจ้าอ้าย
เก่งเก่งเก่งอาบน้ำแล้วเด้อลูกเด้อ
เอิ้นป้า
ก็หาสิบ่49ตัว
เริ่ม เติม
เอา
กระปุกใหม่
กระปุกคือใหญ่กว่าเก่าแล้วบัดนี้กระปุกเก่าไปไส
อยู่ในตู้เต็มแล้ว
โอ้ย
เหรอ โอ
น่าจะไปตลาดได้
้ย
พอ70 ปีนะ มันสิเต็มกระบังยาวปานนี้
<laughs>
เสียงดังจังเลย
67 68เหรอ
กระปุกละ20 บาทนึงกระปุกอันนี้ก็ได้ มันหนักใหญ่
ซุปเต็มแล้วก็ไปหาลักออกไป
ไม่รู้เปิดตรงไหนอ่ะไม่เห็นที่เปิดเลย
ปากแก มันเป็นสีสนิมไหนมันเต็มกันโดน
เขาไม่ให้เปิด
มันก็สิมีอยู่หั่นล่ะลูกมันเปิดได้อยู่แล้วอย่าไปเฮ็ดเด้อมันสิหลวม
พี่คะ
มันจะหลวม
เออ
เขาปิดสนิท
เออ
เขาปิดสนิทเขาไม่ให้เปิด เต็มค่อยเปิดทีเดียว
มันเปิดบ่ยากดอกมันเต็มโลด
เต็มง่ายไปละ
น่าจะนานหน่อย
มันจะไปขายของซื้อมือมันไทยนี่แหละ
เดี๋ยวบ่ได้มาอยู่หาซอยนี่แหล้ว
หืม
ขายน้ำบ้านแน่ไปตลาดแน่ก็จะได้นู่นน่ะ
ต้อง 3 เหรียญ
ได้อยู่ละ100 200 พอบ่ได้เงิน
อืมเนี่ยทำเบียกเขาเนี่ย
นี่หน้าสิพาเจ้าไปนี่
เบียกก็บ่เลย
มีเงินบ่ ไปไฟไปเอาหม้อไฟ